นี่เหรอ ลื่นๆยังไม่ได้ล็อกเลย แล้วมึงอยาก
สวัสดีครับ
อ้าว
<laughs> นี่เปิดเปิด
เปิดรายการแล้ว
ในคลิปเปิดเปิดตัว
สวัสดีผมแจ็คแป๊บโฮ
<laughs>
แจ็คแป๊บโฮ
นี่
โอ้ย
นี่เราจะไปเที่ยวเชียงคานนะครับ
ขายได้ฟังเงินสามร้อย
นี่เราไปกัน สามคันอีกคันหนึ่งตามมาตีห้านะ นี่ครับสมาชิก ตอนนี้ประมาณตีสองแล้ว
ไอ้นี่โกโกโปรก็แถมเบ็ดตกปลาด้วยเหรอ
นี่ครับตอนนี้เรา อยู่ลพบุรีนะครับ แวะปั๊มนะครับ แต่ปั๊มยังไม่เปิดนะ เงียบสงบ
เฮ้ยขับเบาๆหน่อยกูว่า
สวัสดีครับ
รอกล้อง
เรา มาเที่ยว เลยนะ ทริปเลย
เนี่ยขนาดเรามาแค่สามคันนะมีแต่คนมอง เห็นปะ
เที่ยวจังหวัดเลย
ขนาดมาแค่สามคันนะ
วันนี้เราจะไปนอนเชียงคาน
ทำไมยังไม่มองเลย
ไป ดูวิวดูวิว จะต้องเห็นว่าวิว มันหมอกไหม มันหมอก หมอกหรือฝนมาก็ไม่รู้ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดเลยแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะใช้เวลาเดินทางนานขนาดนี้ ออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ เข้าจังหวัดเลยมาก็นี่ก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงได้นะครับ กว่าจะมาถึง ก็แวะบ่อยครับ ใช้เวลานานนิดหนึ่ง พอมาถึงแล้วก็อากาศดีครับ เย็นสบาย เราตั้งเป้าหมายของทริปนี้ไว้ที่เชียงคานนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่อำเภอด่านซ้ายแล้ว ก็ยังเหลือระยะทางอีกไกลพอสมควร กว่าจะถึงอำเภอเชียงคานนะครับ ทริปนี้เราเดินทางกันมาทั้งหมดสามคนนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจังหวัดเลยไกลนะครับ แต่พอมาจริงๆแล้วโคตรไกลเลยครับ ไม่ได้ไกลธรรมดาโคตรไกลเลย จากความรู้สึกที่มาครั้งแรกนะครับ แต่พอเข้ามาถึงเราได้มาเจอบรรยากาศวิวทิวทัศน์ก็ทำให้รู้สึกหายเหนื่อยไปนิดนึงนะครับ สมกับที่ขี่รถมาทั้งคืนนะครับ นี้อาสามคุณสุกิตนะครับ เป็นบุคคลที่เจอโค้งไม่ได้ครับ วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลย เจอโค้งเราต้องเทครับ ต้องเทโค้ง นี่นะครับเพื่อนผม เขายังสนุกกับโค้งอยู่นะครับ ดูจากการ ขับขี่ของเขาแล้ว ดูบรรยากาศสองข้างทางครับช่างสวยเหลือเกิน ด้านขวามองไปนี่น่าจะเป็นหน้าผาครับนี่นะครับ มีหมอกให้เห็น แล้วก็บรรยากาศ เย็น สบายมากครับ บรรยากาศแบบนี้นี่หาดูในกรุงเทพไม่มีนะครับ ต้องมาที่ จังหวัดเลยเท่านั้นครับ ผมเลยตั้งชื่อทริปนี้ว่าเลยของจริง เพราะปกติออกทริป ไม่หลงก็เลยนะครับ หลังจากที่ ไปออกทริปกันมา ทุกๆครั้ง แต่อันนี้เลยเลยของจริงเลยครับ ดูครับดูวิว วิวภูเขา สวยมาก ทำให้การเดินทางที่เดินทางมาทั้งคืน รู้สึกคุ้มค่า แล้วก็หายเหนื่อยครับได้มาเจอบรรยากาศ สวยๆแบบนี้นะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ารู้นะ อยากเห็นพอดีเลย ถ่ายตรงป้ายนี้นะ
ใช่ไหมใช่
อันนู้นก็ได้
ฮะ
ถ่ายรูปก่อน
หันหน้าออก
เอา ไว้ถ่ายรูปก่อน อ่ะ ไม่ติดอ่ะ ดูวิวดิ อืม อืม สวยปะล่ะครับ ดูหมอก